สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria ที่กำลังจะทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับเพื่อนๆซึ่งผมต้องบอกว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการอัปเดตระบบใหม่นะครับที่จะเป็นระบบในการอำนวยความสะดวกให้เราผู้เล่นทุกคนนะครับและก็จะมีการอัปเดตตัวละครใหม่นะครับที่เป็นตัวละครของกิจกรรม Spring Meadow Event ในสัปดาห์นี้อีกด้วย ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามาดูไปพร้อมกันว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในเกมบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละหัวข้อเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยแล้วก็ฝากร้านไปสักนิดหนึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจ Creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์และก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับรวมไปถึงโทเค็นต่างๆที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาส่องรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria ที่กำลังจะทำการอัปเดตเข้ามานะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นี้ ซึ่งต้องบอกว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการอัปเดตระบบต่างๆนะครับรวมไปถึง Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์ที่เป็น Creature ตัวใหม่ของกิจกรรม Spring Meadow Event ใน part ที่ สอง อีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการอัปเดตหลายส่วนมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาเน้นไปที่การอัปเดตระบบอำนวยความสะดวกให้เราผู้เล่นทุกคนเนี่ยนะครับสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งต้องบอกว่ามันมีหลายระบบมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะแยกกันทีละหัวข้อเลยแล้วกัน เริ่มจากหัวข้อแรกนะครับที่จะเป็นการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับเป็นในส่วนของ Server Private Server นะครับซึ่งในสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางผู้พัฒนานะครับเขาได้มีการอัปเดตระบบนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่า private server หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ freeze เวลาก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะล็อกเวลานะครับที่เราต้องการให้เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันอยู่ในเวลานั้นๆเนี่ยได้ตลอดเวลาเลยรวมไปถึงการเปิดปิด พี วี พี นะครับการเปิดปิดสภาพอากาศต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแช่เอาไว้หรือว่าเปิดปิดได้นะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะแช่แข็งเวลาหรือว่าล็อกเวลาได้อีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขามีการปรับปรุงใหม่นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกเวลาที่เราต้องการได้เลยนะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่น ในคลิปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถจะเลือกเวลาที่จะทำให้เซิร์ฟวีของเราเนี่ยมันเป็นเวลานั้นๆได้เลยอ่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยตอนที่เขากดเลือกเนี่ยนะครับมันจะมี Circle Circle เนี่ยก็คือเวลาในเกม Creature of Sonaria เนี่ยมันจะเดินปกติเลยก็คือจะมีกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับส่วน Morning เนี่ยก็คือมันจะเป็นระยะเวลาตอนเช้า ตรู่ตลอดเวลาเลยก็คือเป็นแสงสีส้มอะไรประมาณนี้นะครับส่วน day เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นระยะเวลาตอนกลางวันตลอดเลย แล้วก็จะมี night นะครับเพื่อนๆก็คือหากว่าเราทำการกดปรับเป็น night เนี่ยใน private server หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเราเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเวลากลางคืนตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะปรับเวลาได้แบบทันทีเลยนะครับเพื่อนๆและแน่นอนว่าไม่เพียงแต่ระยะเวลานะครับเรายังสามารถปรับ season นะครับปรับสภาพอากาศต่างๆ ได้ในทันทีเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออกหมอกลงอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่มีหลากหลาย choice ให้เราเลือกมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี หรือว่าเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้กันได้เลยนะครับตามใจชอบเลย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเพื่อถ่ายรูปนะครับหรือว่าปรับเพื่อสร้างคอนเทนต์ต่างๆใน private server ของเราเพื่อเล่นกับเพื่อนๆได้แบบสบายและก็สะดวกมากๆเลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นข่าวดีของคนที่เช่าเซิร์ฟเวอร์ private server หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าผมต้องบอกว่าเออในการปรับตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเอ่อการเกิดของโทเค็นต่างๆ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเออผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาอาจจะมีการปิดนะครับเกี่ยวกับการเกิดของโทเค็นต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ private นะครับดังนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่ามีผลกระทบตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะส่งผลต่อเอ่อเจ้าตัวโทเค็นต่างๆภายในเกม Creature of Sonaria หรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกนะครับเป็นในส่วนของระบบที่จะอัปเดตเข้ามาใน private server นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่า private server หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเราได้แบบตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับและในส่วนที่สองนะครับที่เป็นการอัปเดต อันนี้ก็จะเป็นระบบที่จะอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในการอัปเดตในส่วนนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับระบบแชทเป็นหลักนะครับซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาจะมีการอัปเดตระบบแชทเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งในระบบแชทเนี่ยปกติแล้วนะครับเวลาเราพิมพ์คุยอะไรกับเพื่อนหรือว่ากับคนอื่นใน map เนี่ยมันก็จะเห็นกันทั้ง map เลยใช่ไหมครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะครับเขาได้มีการเพิ่มช่องแชทขึ้นมาใหม่ โดยช่องแชทแรกนะครับจะมีชื่อว่า General นะครับ General เนี่ยก็คือช่องแชทปกติธรรมดาทั่วไปที่เราเคยใช้กันนะครับก็คือเป็นช่องแชทที่เราพิมพ์ไปเนี่ยนะครับคนในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นไปเลยนะครับส่วนในช่องที่สองนะครับจะมีการแบ่งเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นในช่องของ Party Pack นะครับเพื่อนๆหรือว่าเป็นช่องของการที่เราเนี่ยจะพูดคุยกับเฉพาะสมาชิกในปาร์ตี้หรือว่าในแพ็คของเราได้นะครับซึ่งหลังจากที่เราทำการเข้าร่วมปาร์ตี้หรือว่าเข้าร่วมแพ็คแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่องแชทตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งเราเนี่ยสามารถพูดคุยส่วนตัวเฉพาะในปาร์ตี้ของเราในส่วนนั้นได้นะครับและยังไม่พอนะครับยังมีการอัปเดตนะครับช่องแชทสำหรับภูมิภาคต่างๆ เข้ามาด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมอาศัยอยู่ใน Flower Cove นะครับหรือว่าตรงถ้ำดอกไม้เนี่ยมันก็จะมี ช่องแชทเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นช่องแชทของ Flower Cove ซึ่งช่องแชทนั้นเนี่ยนะครับจะใช้ในการคุยเฉพาะผู้เล่นที่อาศัยอยู่ใน Flower Cove เท่านั้นนะครับก็คือเราสามารถคุยเป็นเฉพาะพื้นที่หรือว่าภูมิภาคได้นะครับมันก็จะแยกโซนกันไปเลยนะครับเพื่อนๆสมมติว่าเราต้องการที่จะแบบว่าประกาศนะครับเฉพาะในพื้นที่ Flower Cove เนี่ยเราก็สามารถใช้ช่องแชทตรงนี้เนี่ยนะครับในการพูดคุยกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปพิมพ์ในแชทรวมนะครับมันก็จะแบบว่ามั่วซั่วกันไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆมันจะคุยกันยากนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยเพิ่มระบบตัวนี้เข้ามาเผื่อว่าใครที่แบบสื่อสารกันในเกมเป็นหลักเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะได้แบบว่าสื่อสารกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามีช่องแชทของ Party Pack มาแล้วก็ช่องแชทของ Region หรือว่าภูมิภาคต่างๆนะครับเพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับและในส่วนต่อมาที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับเป็นในส่วนของการรีเมคหรือว่า redesign Creature นะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับในวันเสาร์นี้แต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขามีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยจะมีการรีเมค re-animation นะครับเพื่อนๆปรับปรุงเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆของมันซึ่งเจ้า Creature ที่กำลังจะได้รับการรีเมคหรือว่า redesign ในสัปดาห์นี้ไม่สิที่กำลังจะได้รีเมคหรือว่า redesign เร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นเจ้ามิจูซุยมะนั่นเองหรือว่าเจ้าไดโนเสาร์ปะการังนะครับมิจูซุยมะเนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขมันนะครับเพื่อนๆซึ่งผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาคงเล็งเห็นได้แล้วแหละนะครับว่าเจ้ามิจูซุยมะเนี่ยมันอ่อนแอเกินไปสำหรับ Creature tier ห้านะครับดังนั้นก็อาจจะมีการปรับปรุงให้เจ้ามิจูซุยมะเนี่ยมันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเทียบเทียบเท่ากับ Creature tier ห้าตัวอื่นนะครับเพื่อนๆก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าเจ้ามิจูซุยมะในเวอร์ชันใหม่นี้เนี่ยมันจะน่าสนใจแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหนนะครับต้องบอกว่าเจ้ามิจูซุยมะตัวนี้เป็น Creature ที่มีแฟนคลับนะครับแล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยที่เออชื่นชอบมันไม่น้อยเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็อาจจะต้องทำการบ้านหนักสักนิดหนึ่งเพราะว่าถ้ามีการรีเมคออกมาแล้วแล้วเจ้ามิจูซุยมะมันยังอ่อนแอหรือว่าอ่อนด้อยกว่า Creature tier ห้าตัวอื่นอยู่เนี่ยนะครับก็อาจจะโดนแบบว่าฟ้องร้องกันเป็นเรื่องใหญ่เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆอย่างนั้นก็เรามารอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็มิจูซุยมะเนี่ยเป็น Creature ที่เราเพิ่งจะเอาเข้าไปต่อสู้ในรายการ Who is King เมื่อ episode ก่อนหน้านี้เองนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับความอ่อนแอของเจ้ามิจูซุยมะก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับเจ้ามิจูซุยมะนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันและในส่วนสุดท้ายของในคลิปวิดีโอนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับเป็นในส่วนของตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์และเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับยังเป็น Creature ตัวใหม่ของกิจกรรม Spring Meadow Event อีกด้วยนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้แล้วก็ Creature ตัวใหม่ของกิจกรรม Spring Meadow Event ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยมีชื่อว่า Aseliorus นะครับถ้าผมออกเสียงผิดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าชื่อมันอ่านค่อนข้างยากเลยผมออกเสียงได้ประมาณนี้จริงๆจริงๆแล้วมันน่าจะออกเสียงประมาณ Aseliorus หรือว่า Aseliorus ก็น่าจะได้เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมขอเรียกว่า Aseliorus ละกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเท่ดีนะครับ Aseliorus เนี่ยเป็น creature ของกิจกรรม Spring Meadow Event ใน part ที่สองนะครับแล้วก็เป็น creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Aseliorus เนี่ยมันเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตานะครับคล้ายคลึงกับตัวกินมดมากๆเลย อันจริงๆอ่ะเอออย่าใช้คำว่าคล้ายคลึงเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่าเป็นตัวกินมดเลยแหละ แต่ว่าก็ใส่ดีไซน์นะครับหรือว่าการออกแบบแฟนตาซีเพิ่มเข้าไปนะครับสไตล์ Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ทำให้เจ้า Aseliorus หรือว่าเจ้าตัวกินมดตัวนี้เนี่ยมันเอ่อมีแฟนตาซีมากๆเลยนะครับจะมีเป็นพืชพันธุ์นะครับรวมไปถึงศิลาหินต่างๆ ที่งอกขึ้นมาตามร่างกายของเจ้า Aseliorus นั่นเอง ซึ่งเจ้า Aseliorus เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่เราเนี่ยสามารถได้รับได้นะครับจากตู้ Spring Meadow Gacha นะครับก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะนำ Spring Meadow Token น่ะมาสุ่มในตู้ Spring Meadow Gacha นะครับเพื่อลุ้นรับเจ้า Aseliorus ได้เช่นเดียวกันเหมือนกับเจ้าทาบูรุนเลยนะครับเพื่อนๆที่เป็น creature ตัวใหม่ของสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่เอ่อมีเจ้าตัว Spring Meadow Token ดองเอาไว้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดองต่อไปได้เพื่อรอเจ้า Aseliorus นะครับอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์นี้แล้วก็สามารถที่จะไปสุ่มตู้ Spring Meadow Gacha เพื่อลุ้นรับเจ้า Aseliorus ได้พร้อมกันเลยนะครับและแน่นอนว่าเราก็ยังสามารถได้รับได้จากใน Event Store เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีเงื่อนไขก็คือเราต้องไปเก็บเจ้าตัว Spring Meadow Token เพิ่มเติมเพื่อที่จะปลดล็อกเจ้า Aseliorus ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้มีการประกาศเกี่ยวกับรายละเอียด หรือว่าค่า stat ต่างๆของเจ้า Aseliorus ออกมานะครับแต่ว่าดูจากรูปคอนเซปต์แล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็น creature ที่ไม่ได้มีขนาดตัวที่ใหญ่โตอะไรมากนะครับถ้าให้เดาก็น่าจะจัดได้ว่าเป็น creature ที่ระดับ สี่ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่น่าจะถึงระดับห้านะครับเพราะว่าดูจาก concept art แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็น creature ที่มีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจเหมือนกันก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวในวันเสาร์นี้หลังจากที่เจ้า Aseliorus นะครับทำการอัปเดตเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับแล้วก็มารีวิวเจ้า Aseliorus ไปพร้อมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับและสำหรับใครที่สนใจ creature หรือว่าจะเป็นเห็ดรวมไปถึงโทเค็นต่างๆก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ